สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Blessing House and Wow Action วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราจะไปรับใช้พระเจ้าที่ปากช่อง แล้ว อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นขอบคุณพระเจ้าที่ ทีมงานของเราไม่ได้รับความ เจ็บป่วยอะไรหรือว่าไม่ต้องเจออะไรที่มันน่ากลัว <laughs> สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสายพานมันขาดค่ะขณะที่ขับรถไปและเสียงมันดังปั้ง คุณผู้ชมคะตลอดเส้นทางที่เราเดินทางมาเนี่ยมันมีลมแรงลมข้างบนแรงมาก ขณะที่วิ่งมาปะทะลมตลอดแต่เราขอบคุณพระเจ้ารถเยอะนะคะทางโค้งทางเขาเราก็ผ่านมาหมดแต่พอมาถึงจังหวะหนึ่งทางเรียบ วิ่งไม่มีรถแข่งไม่มีรถข้างไม่มีรถไหนเลยเราวิ่งโดดๆคนเดียวแล้วมันเสียงดังปั้งขึ้นมา เราขอบคุณพระเจ้าตรงนั้นเราค่อยๆประคองรถเข้าแล้วมาเจอปั๊มพีที ตรงนี้ใกล้ๆกับสลกบาตรคุณผู้ชม ใกล้จะถึงกำแพงเพชรละ เราขอบคุณพระเจ้าว่าเราเจอผู้ปกครองมานะร้านอาหารขวัญสองท่านก็มีโอกาสโทรศัพท์หาช่างให้กับเราเราเคยรู้จักท่านเคยมาเยี่ยมเยียนเคยไปประชาสัมพันธ์ร้าน และเป็นพี่น้องคริสตชนคริสเตียนที่รักพระเจ้าโดยผ่านอาจารย์นิกนะคะอาจารย์คริสตจักรหันคาท่านมีโอกาสได้เชื่อมสัมพันธ์เราไม่คิดเลยค่ะว่าวันนี้เราจะได้ใช้บริการช่างผ่านการโทรศัพท์แล้วท่านผู้ปกครองมานะได้ประสานงานให้กับเรา บางทีเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่โดยความเชื่อของคริสตชนคริสเตียนไม่ว่าจะเป็นคาทอลิกไม่ว่าจะเป็นคริสเตียน เราเชื่อว่าพระเจ้ามีจริง ถึงแม้หลักคำสอนหลายอย่างเราไม่สนใจค่ะ แต่เราสนใจว่าพระเจ้าของเราทั้งสองมีจริง พระเจ้าคริสเตียนรักษาปกป้องคุ้มครอง ให้พ้นจากภัยพิบัติให้พ้นจากการขับรถและรถหมุน ให้พ้นจากอุบัติเหตุอุบัติภัยที่มัน น่ากลัว ถ้าคิดถึง ในช่วงที่ลุงขับรถอยู่บนเขา จังหวะเบรกไม่ได้เบรกไม่อยู่พระเจ้าก็ให้เรามีสติมากเลย คุณผู้ชมถ้าหากว่าเราอธิษฐานเรื่องนี้สำคัญมากตลอดเส้นทางเราอธิษฐานตลอดทุกครั้งในการเดินทางอ่ะเราจะอธิษฐานแต่วันนี้เราอธิษฐานมากเป็นพิเศษอธิษฐานเผื่อสมาชิกอธิษฐานเผื่องานอธิษฐานเผื่องานที่จะไปข้างหน้าอธิษฐานเผื่อ ปัจจุบันรู้จักใครพี่น้องคนไหนที่มีส่วนถวายในงานของเราอธิษฐานให้ทุกชีวิตรวมทั้งเพื่อนบ้านของเราเพื่อนมิตรสหายของเราพันธกิจร่วมที่เราจะมีโอกาสร่วมไม่ว่าจะเป็นที่ใดๆที่ประสานงานเข้ามา วันนี้อธิษฐานหนักมากและเยอะด้วย จังหวะที่เบรกไม่อยู่เบรกไม่ได้แต่เบรกก็เบรกไม่ลง พระเจ้าให้ประคองเกียร์ค่ะและในที่สุดเราก็เข้าปั๊ม และจอดอย่างดี ขอบคุณพระเจ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่ต้องถวายเกียรติยศแด่พระเจ้าอย่างแท้จริงและเรามาเจอช่างที่นี่ หากว่าคุณผู้ชมได้ผ่านมาเส้นนี้ ปั๊มพีที ก่อนจะถึงสลกบาตรนะคะ ถ้าจะไปกรุงเทพร้านร้านตรงนี้นะคะ จะอยู่ด้านซ้ายมือเลยผ่านปั๊มพีทีมาหน่อยนึงนะคะ เจ้าของร้านน่ารักมาก คุณผู้ชมสามารถแวะเวียนมาได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราอธิษฐานให้ลูกของพระเจ้าและคุณผู้ชมทุกคนปลอดภัยไม่ให้เจออะไร
ร้านผมตั้งอยู่ก่อนถึงสี่แยกสลกบาทประมาณหนึ่งกิโลเมตร ติดกับด่านปราบปรามยาเสพติดทิวนี้เขาเรียกดอนงา หมู่บ้านดอนงา หมู่ห้า ตำบลสลกบาทอำเภอขานุจังหวัดกำแพงเพชรชื่อร้านบุญส่งเสริมเซอร์วิสเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด หก ห้า เก้า หก เก้า สาม ศูนย์ รถเสียเรียกได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง มีรถยกรถสไลด์ครบไว้บริการ
แต่ถ้าจะเช็ครถ ถ้าจะดูแลรถ ตรงไหนที่ดีเราบอกว่าดี ตรงไหนที่ไม่ดีเราบอกว่าไม่ดี เพราะเราพูดโกหกไม่ได้นะคะ ดังนั้นวันนี้ สนับสนุนร้านนี้ เราเชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรร้านนี้ด้วยนะคะ ที่ดูแลรถของพระเจ้าที่เรารับใช้พระองค์ และเราเชื่อว่างานครั้งนี้สนุกแน่นอนค่ะ นี่ยังไม่ไปถึงปากช่องเลยนะคะ อยู่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยค่ะ แต่เราก็มาเจอแบบนี้ โดยพระคุณของพระเจ้า เราขอบคุณพระเจ้ามีสันติสุขในพระองค์ทุกเวลา และขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณคำอธิษฐานที่ส่งมาให้กับเรา ขอบคุณทุกคนที่เป็น Blessing House อธิษฐานให้กับเรา ขอพระเจ้าอวยพระพร แล้วเราจะนำบรรยากาศตลอดทริปตลอดเส้นทาง Blessing House on Tour ในรอบนี้มาสู่คุณผู้ชมนะคะ ว่าเราจะเจอใครบ้าง ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ จนกว่าเราจะนำบรรยากาศดีๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ คุณผู้ชมคะ เราขอบคุณพระเจ้านะคะ บางทีแผนงานการงานของพระเจ้าเราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่เรายอมทำในสิ่งที่พระเจ้าให้ทำขอบคุณพระเจ้านะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเราก็คิดว่าเราเรารีบเดินทาง เพราะว่าเราจะไปเจอคนที่เรานัดไว้พรุ่งนี้สิบโมงเช้า แต่ขณะที่ รถเราเกิดปัญหา ท่านก็บอกขอเลื่อนนัดออกไปอีกหนึ่งวันคือวันเสาร์ นี่ก็คือแผนของพระเจ้า เราไม่ต้องรีบเร่ง แต่ขณะเดียวกันถึงแม้ว่าเราจะต้องเสียเงินในการซ่อมแซม แต่เราได้มิตรสหายได้มิตรภาพที่ดี เราขอบคุณพระเจ้าที่เราจะได้เยี่ยมเยียนพี่น้องที่อยู่กำแพงเพชรที่นี่ โดยเฉพาะผู้ปกครองมานะนะคะ เราขอบคุณพระเจ้าที่ ทุกอย่าง ถ้าเราบอกว่าไม่น่าจะเกิดขึ้น สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้น สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้น เราก็เหมือนโทษพระผู้สร้าง เพราะว่าในพระคัมภีร์บอกว่าไม่มีอะไร ที่เกิดขึ้นกับเรา ถ้าพระเจ้าไม่อนุญาต ดังนั้นทุกอย่างที่เกิดขึ้นพระเจ้าอนุญาต ไม่ว่าซาตานจะแกล้ง หรือจะเกิดการขัดขวางอะไรก็ตาม แต่เมื่อพระเจ้าอนุญาตมันก็เกิดค่ะ ถ้าพระเจ้าไม่อนุญาตเพียงแต่พระองค์บอกไม่ สิ่งนั้นก็เกิดไม่ได้ เหมือนพระเจ้าบอกกับซาตานที่ไปขออนุญาตพระองค์ที่จะแตะ ชีวิตของโยบ พระเจ้าบอกให้ได้หมดเลย แต่อย่าเอาวิญญาณอย่าเอาชีวิตเข้าไป อย่างอื่นเอาไปได้หมดเลยเพื่อทดสอบความเชื่อของเขาและเขาจะรักพระเจ้าหรือไม่เช่นเดียวกันขอบคุณพระเจ้าวันนี้ถ้าอะไรจะเกิดกับคุณผู้ชม อย่าโทษพระเจ้า อย่าเสียใจแต่ให้เราขอบคุณพระเจ้าว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันต้องมีแผนงานที่ซ่อนอยู่ที่ดีกว่านี้ แม้จะเสียเงินแต่เราได้เพื่อนได้มิตรได้สิ่งที่ดีเราได้รู้จักไอเฮียได้รู้จักลูกน้องนะคะที่น่ารักเรารู้จัก ผู้ปกครองเรารู้จักคนอีกหลายคนเราขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้ขอหนุนใจค่ะอะไรจะเกิดขึ้นพระเจ้าอยู่เบื้องหลังทุกอย่างและพระองค์ทรงอยู่เบื้องหน้าด้วยพระองค์ไปเตรียมทุกอย่างให้กับเรา พระองค์จัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราจนกว่าเราจะไปอยู่กับพระองค์เมื่อเรายังไม่ไปอยู่เรายังมีชีวิตอยู่อะไรที่มาแตะต้องเรามันแตะต้องชีวิตเราไม่ได้แตะต้องวิญญาณเราไม่ได้มันแตะต้องทรัพย์สินเดี๋ยวพระเจ้าคืนให้เราเองดังนั้นคุณผู้ชมคะหนุนใจค่ะมั่นคงในพระเจ้ารักพระเจ้าเยอะๆไม่มีใครรักเรามากกว่าพระเจ้าของเราและถ้าเรารักพระองค์แล้วพระองค์จะเททุกอย่างให้กับเราเพราะเรารักพระองค์ดังนั้นขอพระเจ้าอวยพรนะคะเข้มแข็งค่ะ